แผนที่อสังหาวันนี้นะคะ จะเป็น Roadmap to millionaire ค่ะ หลักร้อยล้าน บางคนบอกมันดูไกลเกินฝันมากเลย คนที่สอนคุณอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็มาไกลเกินฝันมากๆนะคะ ถ้าวันนี้มีคนทำได้ ฉันต้องทำได้เหมือนกัน ในเมื่อครูพาตัวเองมาเป็น millionaire ได้แล้ว แสดงว่าถ้าครูทำได้ พวกเราต้องทำได้เหมือนกันค่ะ แล้วครูก็ไม่ได้เริ่มต้นด้วยต้นทุนเยอะด้วยนะคะ ครูเริ่มต้นด้วยเงินเก็บนะคะ หลักแสนต้นๆเองนะ แต่ครูสามารถพาตัวเองไปที่หลักร้อยล้านได้ พอร์ตการลงทุนอสังหาริมทรัพย์มี สอง แบบ แบบแรกเราเรียกว่าพอร์ต Active income แปลว่ามันต้องเป็นการสร้างรายได้โดยที่เราต้องใช้แรงของเรานะคะ ในการทำนะคะ เพราะฉะนั้นพอร์ตนี้เราจะสร้างรายได้แบบซื้อขายเพื่อทำกำไรส่วนต่างค่ะ แล้วรายได้ตรงนี้นะคะ เราเรียกมันว่า Capital gain มันจะแตกต่างจากคำว่า excess cash นะคะทุกคน excess cash คือเงินส่วนเกินในการที่เรากู้นะ แต่อันเนี้ยมันเป็นส่วนต่างนะคะ ซื้อขายทำกำไรส่วนต่าง นี่คือ พอร์ต Active income นั่นเองค่ะ ซื้อมาแล้วต้องขาย ถ้าคุณซื้อแล้วไม่ขายจะไม่ได้อยู่ในพอร์ตนี้นะคะ แล้วมันจะทำให้ช่วงแรกของคุณเกิดการเติบโต และเป็นเกมระยะสั้น หมายความว่าถ้าช่วง สาม ปี ห้า ปีแรกของเราอะค่ะ ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ คุณต้องมาโฟกัสตรงนี้แหละค่ะ คุณต้องทำให้ตัวเองเติบโตก่อน โดยการทำให้ excess cash มันก้อนใหญ่ที่สุดก่อน แล้วคุณค่อย forward มันกลับไปที่พอร์ต passive พอร์ตที่สองค่ะ คือพอร์ต passive income ค่ะทุกคน เป็นยังไงคะพอร์ตเนี้ยก็พอร์ตที่มันต้องสร้างรายได้แบบ passive พูดง่ายๆคือเป็นไงคะ มันต้องสร้างกระแสเงินสดให้เราทุกๆเดือนค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นพอร์ตนี้เราจะเน้นสร้างรายได้แบบปล่อยเช่า ซึ่งมันคือรายได้แบบกระแสเงินสด มันเข้าทุกเดือนค่ะทุกคน หรือที่เราเรียกมันว่า cash flow เพราะฉะนั้นพอร์ตนี้มีไว้เพื่ออะไรคะ เพื่อที่พวกเราจะเกษียณไง แต่ไม่มีหนังสือเล่มไหนบอกเราแบบนี้เลย บอกแต่ว่ามันต้องสร้างรายได้แบบ passive income เราจะเกษียณ เราจะเกษียณ แล้วเราก็โฟกัสผิดพอร์ต ผิดเฟสตั้งแต่แรกเลยค่ะ แล้วก็ติดกับดักอยู่ตรงนั้นอะไปไหนต่อไม่ได้ แล้วพอร์ต passive นะคะ มันคือเกมระยะยาวนะ คุณอย่ามาหวังสร้างพอร์ต passive ตั้งแต่ช่วงปีแรก สอง ปีแรก สาม ปีแรกของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ บอกไว้เลยค่ะว่ามันทำไม่ได้ เพราะเงินคุณไม่ได้โตมากพอ ทีนี้ค่ะทุกคนมาดูหัวใจของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ถ้าวันนี้เราจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะพอร์ตไหนนะคะ พอร์ต Active หรือพอร์ต Passive คุณต้องมี สาม ข้อนี้ค่ะ ถ้าไม่มีแปลว่าเราทำไม่ครบ หัวใจแรกเลยแล้วเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือเรื่องทำเล มันต้องลงทุนในทำเลที่ใช่ แล้วต้องเลือกเกรดนะคะ ให้เป็นเกรด A ถึง B เท่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามมันตกไปที่เกรด C มันจะเริ่มขายยากแล้วค่ะ แทนที่เป็นไงคะ คุณจะขายได้ภายใน หนึ่ง เดือน สอง เดือน มันอาจจะดึงยาวไปถึง เจ็ด เดือน แปด เดือน หัวใจที่สำคัญรองลงมาจากทำเลค่ะ คือเรื่องราคา ครูส้มบอกเสมอนะคะว่าการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ถ้าเป็น framework ครูส้ม แล้วเป็นรูปแบบของครูส้มคือ ครูส้มจะซื้อแบบมีกำไรตั้งแต่ซื้อ เราจะไม่ได้มาซื้อแล้วถือรอให้ราคามันขึ้นค่อยขายนะคะ แต่เราจะวิเคราะห์ราคาตลาดตั้งแต่แรก แล้วซื้อต่ำตั้งแต่แรกเพื่อให้มันเกิดกำไรทันทีค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อต่ำกว่าราคาตลาด เราต้องได้ประมาณนี้นะ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะทุกคน เพราะมันจะมีแกลบให้เราเล่นเยอะ ข้อที่ สาม ค่ะ มันต้องได้ค่าเช่าที่ใช่ด้วยนะคะ ค่าเช่าที่ใช่คือ อาร์ โอ ไอ ควรจะอยู่ราวๆ ไม่ต่ำกว่า หก นะคะ ถ้าน้อยกว่า หก แปลว่าทรัพย์ไม่มีศักยภาพแล้วนะคะ หมายความว่าคุณไม่ได้พัฒนามาเลย คุณปล่อยเช่าตามยถากรรมค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนคะ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตไหนค่ะ Active หรือ Passive คุณจำเป็นต้องมีครบทั้ง สาม ข้อ เราไปดูเงินทุนค่ะทุกคน เงินทุนที่เราต้องใช้มันมี สอง แบบ ข้อแรกค่ะทุกคน คุณส้มเปิดประเด็นด้วยเงินคนอื่นก่อนเลยนะ เพราะว่าเป็นไงคะ มันคือพลัง leverage นั่นเองทุกคน อาร์ พี เอ็ม ตรงนี้นะคะทุกคน ส่วนใหญ่เนี่ยพวกเราก็จะคิดถึงว่ามันคือเงินแบงค์หรือเปล่าคะครูส้มมันมีมากกว่านั้นค่ะทุกคน แล้วหลายๆคนตอนนี้นั่นเราก็เริ่มใช้เงินคนอื่นนะคะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนหรือนักลงทุนก็ได้ค่ะ โดยการที่เป็นไงคะ เราก็จะแบ่งผลกำไรให้เขา สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าเกิดวันนี้มีเงิน แต่เราไม่ได้มีความรู้ ส่วนใหญ่เราก็จะไปฝากธนาคาร เราก็จะได้ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีคนยื่นข้อเสนอ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เอาปะ แล้วเขามีประสบการณ์ลงทุนมานานหรือยัง เขาได้กำไรชัวร์หรือเปล่า ไม่ใช่เอาลงไปสุ่มสี่สุ่มห้าเงินหายเด้อ ทีนี้มันมีอีกแหล่งหนึ่งทุกคน ที่ครูส้มและนักเรียนในคลาสนะคะชอบใช้มากที่สุดเลย คือเงินกู้จากธนาคาร ถ้าคุณไปกู้คนอื่น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะจ๊ะ แต่ถ้าเธอกู้ธนาคาร มันจะอยู่ราวๆประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วเวลาเขามาลงทุนอสังหาริมทรัพย์กำไรเท่าไหร่คะทุกคน ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก่อนกู้ต้องมีความรู้นะคะ ไม่มีความรู้อย่าเพิ่งกู้นะ โคตรเสี่ยงนะคะ นี่มันยังไม่สุดนะคะทุกคน มันมีสุดกว่านี้เอ๊ะมันหมายถึงอะไรคะครูส้ม มันหมายถึงแบบนี้ค่ะทุกคน โดยเฉพาะสินเชื่อกู้บ้านเนี่ย ดอกเบี้ยนะคะ มันจะค่อนข้างต่ำ แล้วมันจะอยู่ราวๆประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ แต่สิ่งที่มันทำให้เราโคตรเติบโตได้ นั่นก็คือ excess cash ทุกคน นั่นก็คือเงินกู้ส่วนเกินทุกคน ทีนี้ค่ะทุกคน พอเราได้เงินกู้นะคะ ที่เป็นเงินกู้ส่วนเกินมาแล้วค่ะ สิ่งที่คุณต้องห้ามใจตัวเองนะ เพราะหลายๆคนเป็นคือท่องไว้ค่ะ นี่มันไม่ใช่เงินเรา มันเป็นเงินกู้ และเงินกู้มันมีดอกเบี้ยค่ะทุกคน มันมีต้นทุนดอกเบี้ย excess cash มีต้นทุนคือดอกเบี้ยทุกคน เราจะได้ mark mindset แล้วว่านี่มันไม่ใช่เงินฟรีค่ะทุกคน มันมีดอกเบี้ยเป็นต้นทุนอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือห้ามเอาไปใช้จ่ายค่ะ แล้วห้ามเอาไปลงทุนที่มันเสี่ยงที่มันจะสูญเสียเงินทุนนี้ค่ะ เราจะไปต่อที่เงินสดตัวเองค่ะทุกคน ที่คุณส้มบอกว่า cash ตรงนี้นะคะ แหล่งที่มาตรงนี้ค่ะ มันดีตรงนี้ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลย เพราะมันเป็นเงินของเราเองถูกต้องไหมคะ แล้วทีนี้ค่ะ มันมีอะไรบ้าง มีเงินเก็บจากการทำงาน ข้อที่สองค่ะ ตอนนี้ใครกู้ไปแล้ว แล้วคุณได้ excess cash พอมันได้มาแล้วเนี่ย มันกลายเป็นเงินสดแล้วนะคะ แล้วมันก็กลายเป็นเงินสดที่คุณเอาไปลงทุนต่อได้ ใครที่ตอนนี้ยังไม่มีความรู้ เธออย่าเพิ่งกู้ เพราะมันจะโคตรเสียดายเลย ถ้ากู้ไปแล้วค่ะทุกคน